ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขออมสินของมาดามยู วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปด แนวทางเลขออมสินงวดนี้ วิ่งรูดเจ็ดกับสาม เจาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เน้นเจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจาะสามศูนย์ สามสี่ เน้นสามสอง และสามแปด ชุดสามตัวตัดเล่น สี่เจ็ดสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ